กระแอนกูนประอิงกระแอนชื่อโตนทนายปลายนายประหนุ่ยทีวีเขมรวันนี้ <laughs> เอานะครับเอาละครับกลับมาสู่ความคิดดีๆนะครับจากช่องป๋าหนุ่ยทีวีวันนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์ ชิงเปิดก่อนแล้วนะครับ โดนัลด์ทรัมป์นี่เขาฉุนมากเลยนะครับ คือมันถึงคิวที่เขมรเนี่ยนะครับจะมามอบตัวนะครับประเทศที่ขึ้นต้นด้วยตัว 4 มามอบตัวเขมรก็ไปคุยกับนะครับรัฐมนตรีการค้าของอเมริกา ไปพูดคุยกันเสร็จกลับมาปุ๊บยังตกลงกันไม่ได้เลยคือไปพูดในหลักการเฉยๆว่าอเมริกาเขาก็มีหลักเกณฑ์ของเขาอยู่ในเรื่องของสิทธิมนุษยธรรมสิทธิมนุษยชนนะครับไอเรื่องของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในประเทศเรื่องของการความไม่โปร่งใส การหาเสียงของนายฮุนมาเน็ตที่ใช้เงินนะครับหลายร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเอาเงินมาจากไหนคือพูดง่ายๆว่าเรื่องเก่าๆที่ทำให้เขมรชี้แจงเขมรไม่ชี้แจงและที่สำคัญที่สุด ไปสวนโดนัลด์ทรัมป์ตอนที่แกก่อนแกจะมาเป็นประธานาธิบดีก่อนแกที่จะมาสาบานตนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการพูดก่อนสาบานตนว่าเขมรเนี่ยต้องชี้แจงเรื่องนี้ให้ได้นะไอ้เรื่องเงิน300-400 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ไปหาเสียงกับของ ไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ย ปรากฏว่าฮุนมาเน็ตพูดอยู่คำสองคำครับฮุนมาเน็ตบอกว่าเงินที่ใช้หาเสียงผ่านโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์พวกนี้ เป็นเงินเก็บส่วนตัวของเขาเองนะครับไม่ได้เอาจากที่อื่นเป็นเงินเดือนเขาพูดแค่นี้ครับแต่โฆษกส่วนตัวของนายฮุนมาเน็ตเสือกไปพูดไง เสือกออกมาพูดไปย้ำว่าสหรัฐไม่มีอำนาจเหนืออธิปไตยของเขมร และเขมรไม่จำเป็นต้องชี้แจงสหรัฐโอ้ไปพูดคำเดียวสหรัฐเขาก็โกรธเอาเนี่ยแต่ว่าเขายังไม่ทำอะไรไงประจวบเหมาะจังหวะวันนี้พอดีเลยวันนี้เขาสั่งแบนเขมรทั้งประเทศแบนทั้งหมดไม่เหลือเลยนะครับ เป็นการดัดสันดานไม่เหลือเลยใครที่มาเรียนต่อนะครับแล้ววีซ่าหมดกรุณากลับไปเรียนที่ตัวเองด้วยหรือไปเรียนประเทศอื่นเดี๋ยวเขาจะออกใบ certificate ให้ว่ามึงได้เรียนจบในระดับนี้มาโปรแกรมนี้ไป ไอ้พวกที่เป็นแรงงานเขมรในอเมริกาก็พับกระเป๋ากลับบ้านทั้งหมดอเมริกาไม่เอาไม่ให้อยู่ไม่ต่อวีซ่าแบนทั้งประเทศ